กุ้งก็ นี่นะครับยังไม่ได้ปอกเปลือกออกแต่ว่าเอาหนวดออกแล้ว ก็มีเพื่อนกุ้งก็จะมีหมึกแล้วก็ หอยแมลงภู่ ยังไม่ทำสุกนะครับเดี๋ยวก็จะทำสุกด้วยการลวกก่อนเกลือ น้ำส้มสายชู ลวกด้วยไฟแรงไปเลย เดี๋ยวก็จะเอาไปผัดอีกนะครับก็ลวกแค่พอตึงๆแค่นี้ใช้ได้แล้วพอ หมึกต่อเลย หมึกนี่แค่โดนความร้อนนี่โดนน้ำร้อนนี่ก็ ตึงๆดึงดังแล้วนะครับ ไม่นานพอเลย เดี๋ยวก็เอาไปผัดอีกก็พอเลย หอย หอยก็นี่นะครับลวกจนเขาปากอ้าเนี่ยอย่างเงี้ยแหละใช้ได้แล้วอย่าลวกนานนะครับเดี๋ยวหอยหดพอ นี่นะครับหมึกกุ้งก็เรียบร้อยแล้วหอยนี่ปอกเปลือกไว้ข้างหนึ่งนะครับอีกข้างหนึ่งเก็บไว้เปลือกก็ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะครับก่อนที่จะไปลวกอะ น้ำมันหมู น้ำพริกแกงเผ็ด น้ำพริกเผา มันกุ้งเสวย น้ำปลา น้ำตาล กระชาย กุ้งถังแบบแกงป่านะครับนี่ครับเรามีเครื่องแกงป่าด้วยกระชาย ใบมะกรูด เครื่องแกงป่าผัดได้ที่ดีแล้วก็อาหารทะเลนะครับใส่ลงไปเลย ข้าวโพดต้ม ใบกระเพรา กุ้งถังนี่ก็จะตักใส่ถังเสร็จแล้วก็เทใส่ถาดแต่วันนี้ก็ลดขั้นตอน ตักใส่ถาดเลยดีกว่า กุ้งถังป่าพร้อมขึ้นโต๊ะรับประทานแล้วครับ ก็ผัดเหมือนกุ้งถังแล้วก็ใส่น้ำพริกแกงเผ็ดนะครับแบบเผ็ดเผ็ดแกงป่านะครับ แบบนี้เอามาผสมกัน กุ้งถังป่าขึ้นโต๊ะพร้อมรับประทานแล้วครับ อาวุธพร้อม นี่นะครับสำหรับทีมงานของเราเนี่ยอาวุธพร้อมเลยนะครับวันนี้มีปาล์มมี่กับนินจา นี่ครับก็ใส่ถุงมืออะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ต้องแกะก่อน แบบปลาๆเลยนะครับวันนี้ก็ ต้องมีความเผ็ดด้วยนะครับแบบเผ็ดปลาๆกุ้งนี่ก็ไม่ต้องเอาเปลือกออกนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเอาเปลือกออกแล้วก็เขาจะกินง่ายนะครับหมดเร็ว นี่เขาจะกินยากๆหน่อยอ้าวปามี่เล่นอะไรมาเบี้ยเอาก่อนเลย อืมลงครบเลยนะครับ นินจาครับนินจาตามมา เป็นไงครับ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 โอ้ จานหมึกนะครับ แต่ ปามี่ก็ยังคลั่งไคล้ในการกินกุ้งอยู่ อ๋อนินจานี่ก็ เล่นหอยแล้ว คลั่งไคล้ในการดูดหอย